สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาเข้าไปอัน supermarket จ้า ไปเบิ่งผัก ว่าเพิ่นมีผักอีหยังขายแน่เนาะจ้า ตามมาเด้อ มาร์เก็ตตรงนี้ก็ใหญ่อยู่จ้า อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้า เบิ่งหน้าน้องเจกมื้อนี้คือหน้าบูดแท้เด้อพี่น้อง
But no.
ผักหมู่เพิ่นก็วางไว้เป็นชั้นเป็นชั้นจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง พร้อมราคาเนาะจ้า บักหุ่งไซปรัสจ้า หน่วยงามงามนี่เบิ่งเด้อ ผักแป้นบ้านเฮาจ้า หรือต้นกุ้ยช่าย
ไซปรัสก็ปลูกผักแป้นได้ปะ
ผักแป้นกำนี่ 3 ยูโรจ้า หรือประมาณ 100 บาทนะจ้าพี่น้อง ลำไยไซปรัสนะจ๊ะ ลำไยกิโลละ 130 จ้า มีบักพร้าวอ่อนพร้อม ฝั่งนี้เป็นโซนแตงโมจ้า เป็นเมลอน เป็นแตงโม เป็นแตงไทยนำจ้า อยู่นี่จ้า เบิ่งบักหุ่งเนาะจ้า บักหุ่งไซปรัสกิโลละ 100 เด้อนี่ มีอันทับทิมพร้อม มีหน่วยบักพร้าวพร้อมเด้อจ้า เบิ่งดู นี่เฮามาพ้ออันลูกชมพู่ ก็เลยสิได้ซื้อชมพู่ไปเนาะจ้ามื้อนี้ มีบักเฟืองพร้อม
ก็มีผักชีลาวด้วยนะทุกคนนี่ ผักชีลาว ดูเห็ดนางฟ้า นี่ผักอีตู่ กำใหญ่เบ้อเร่อเลย
กำละปอนด์ 75 ยูโร ไซปรัสอากาศคือเมืองไทยล่ะจ้าพี่น้อง ปลูกพืชผักสวนครัวได้คือเมืองไทยเลยจ้า เบิ่งมีฮอดกระเจี๊ยบเขียวเห็นบ่นี่ เข้ามามาร์เก็ตตรงนี้พอปานเฮาไปเดินตลาดอยู่เมืองไทยเลยเด้พี่น้อง มีฮอดตะไคร้ใบมะกรูด มีพริกแหม มีทุกอย่างที่เฮาอยากจะได้ สมก็คือจั่งอยู่เมืองไทยเลยแหม เฮาอยากได้อิหยังเฮาก็เอาใส่ถุงเนาะจ้า ใส่ถุงเสร็จแล้วเฮาก็ไปจุดบริการให้เขาชั่งน้ำหนัก ติดราคาให้เฮาก่อนที่เฮาจะไปจ่ายเงินนะจ้า ชั่งน้ำหนักผักผลไม้เสร็จแล้วก็เข้ามาเบิ่งข้าวเหนียวกันจ้า ตรงนี้เพิ่นจะมีอันข้าวเหนียวนะจ้า มีข้าวหอมมะลิ มีข้าวทุกชนิดอยู่มุมนี้เนาะจ้า ก็เบิ่งราคาแพงอยู่ มีอันเส้นมาม่าพร้อม มีเส้นหมี่ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้า มีมาม่าก็มีจ้า หลากหลายเลยอยู่ตรงนี้จ้า ซอสก็มีจ้า ทั้งซอสไทย ซอสญี่ปุ่น ซอสจีน มีหมดอยู่นี่ โหระพางามหลายก็อดถ่ายบ่ได้พี่น้อง
หอมโหระพา
เบิ่งโหระพาไซปรัสจ้า หอมหอม โหระพา
ออกจาก market ก็มาเลาะข้างนอกกันจ้า มาเบิ่งว่าข้างนอกมีผักหยังแหน่เด้อย่าง
ไปสำรวจต้นบักฮุ่ง อยากกินบักฮุ่ง มีบักฮุ่งบ่น้อ โอ้ย บ่มีบักฮุ่งจ้อย กำลังจ่อ บักฮุ่งกำลังจ่อเบิ่ง เห็นบ่ล่ะ โอ้ หน่วยน้อยๆ หนึ่ง มีหน่อยเดียว
มีหน่อยเดียว
เนี่ยมีต้นทับทิมพร้อมพี่น้อง เขาปลูก
Where is it?
เบิ่งต้นผักเกษตรข่อยพี่น้อง แห้งเบิดแล้วนี่ เหลือบ่กี่หน่วยเอง นอกนั้นแห้งเบิดเลย มียอดอยู่ ได้ยอดอยู่หน่อยหนึ่ง
ต้นกระถินอยู่ไซปรัสก็หลายหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่มีใน market เด้อจ้า เพราะว่าทางนี้เพิ่นบ่กินแหม มีขึ้นเต็มเลยนะจ้า ข้างทางเต็มเลย หลายคัก
กระถินตายหมดแล้ว
บ่ทันตายดอกลูก มันแห้ง มันแห้งหมดแล้ว มันแห้ง มันแห้ง แห้งเมิดเลย มาบ่ทัน ไปชนเอาเม็ดบ่นอ
It looks like cocoa.
ต้นนี้ได้แต่เม็ดแห้งมันนะจ้า เดี๋ยวพาไปริมทะเลไปเบิ่ง ไปหาเบิ่งว่าเฮาจะได้บ่ เอารูปมาให้เบิ่งจ้าว่าเขาบ่กินอีหลี ไปพ้อเขาตัดแหม เขาตัดถิ่มก็เลยไปซอยเขาขนแล้วก็ขอฝักเขามาพร้อม อันนี้รูปต้นอยู่ริมทะเลเด้อจ้า ฝักใหญ่ใหญ่นี่ ก็ไปเห็นก็อดบ่ได้เนาะจ้า ก็ไปหาเก็บเอา
มาเก็บกระถิน ไปไว้ถ้ากินกับขนมเส้นพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง แล้วเบิ่งได้หลายปานใด
It keeps dropping.
ไปย่างมาร์เก็ตมาก็ได้ชมพู่นี่แหละจ้ามา ก็อยากจะเอามาลองชิมเบิ่งนะจ้าว่ามันจะหวานคือชมพู่เมืองไทยบ่นะจ้าแต่เบิ่งสีมันเป็นสีจืดๆก็เลยสิมาปอกให้เด็กน้อยผู้บ่าวเพิ่นซิมเบิ่งนะจ้าว่ามันจะหวานบ่นะจ้าแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่นจะได้ชิมนำเด้ หั่นเบิ่งมันก็กรอบอยู่จ้า แต่บ่รู้จะหวานบ่เนาะจะลองให้ผู้บ่าวน้องเจกับน้องทอมมี่ซิมเบิ่งครั้งแรกของเพิ่นคือกันจ้า หั่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้หนุ่มๆชิม ลองชิมดูครับ
ชิมชมพู่
กัน
ของครับกันครับ
มาชิมชมพู่กันครับ
โอเค ว่าจะน้อย
มาชิมชมพู่กันครับ
แซ่บบ่กัดคำหนึ่งก็เฮ็ดหน้างงพี่น้อง รสชาติเป็นแบบไหนครับ หวานไหมครับ หวานไหมครับ
What does หวานไหมครับ mean?
หวาน is like sweet.
Oh.
Sweet. หวานไหม
Sweet.
Oh.
ไม่หวาน
ไม่หวาน
No, don't do that face. ไม่หวานครับ
ไม่หวานครับ
You don't do that with the food in the mouth.
It's just called มาชิมชมพู่
ชมพู่ yeah, and then you say เหมือนน้ำเปล่าไม่หวาน
เหมือนน้ำเปล่าไม่หวาน
ไม่หวาน ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
โอเคครับ
ไม่แซ่บอีหลีอร่อย
ไม่แซ่บอีหลีเอาเหรอ
ไม่แซ่บอีหลีอร่อย
<laughs> โอเค ไม่แซ่บแต่ก็กินอยู่ เออนั่นกินไป
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ตอนนี้ช่องผมมี Super Thanks ก็ส่งมาได้นะครับ Thank you for watching. We have Super Thanks now. You can support Norro and me by sending Super Thanks or Super Sticker. Please don't forget to subscribe. Thank you.